หลังจากที่ได้รู้จักกับลูกเห็บนะคะ และพลุซิลเวอร์ไอโอไดด์ที่ใช้ในปฏิบัติการยับยั้งลูกเห็บแล้ว ยังขาดองค์ประกอบที่สำคัญค่ะ ในปฏิบัติการครั้งนี้ก็คืออากาศยาน ต่อก็เลยเดินทางกลับมาที่กองบิน สี่สิบเอ็ด จังหวัดเชียงใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ เพราะว่าที่นี่นะคะเป็นลานจอดอากาศยานของกองทัพอากาศ และที่นี่ก็คือที่จอดเครื่องบินอัลฟาเจ็ตค่ะ
นี่คือเครื่องบิน Alpha Jet ครับ เป็น
ค่ะ
เครื่องบินรบ
ค่ะ
ไอพ่นครับ
เครื่องบินรบไอพ่นของกองทัพอากาศ
ของกองทัพอากาศ ครับ ชื่อเต็มๆก็คือเป็นเครื่องบินโจมตีแบบที่เจ็ดของกองทัพอากาศนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งหน้าที่หลักของเครื่องบินแบบนี้ก็คือภารกิจการโจมตีทางอากาศนะครับ
ค่ะ คุณสมบัติสำคัญเลยที่อัลฟาเจ็ตเข้ามารับหน้าที่ในปฏิบัติการฝนหลวงยับยั้งลูกเห็บคืออะไรคะ
สำหรับ เครื่อง Alpha Jet นี่นะครับเป็นเครื่องที่มี สมรรถนะถือว่าค่อนข้างสูงนะครับ เครื่องนี้สามารถบินทำความเร็วได้ สูงสุดเกือบ หนึ่งพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
โอ้
แล้วก็ สามารถบินขึ้นที่ความสูง เกือบห้าหมื่น
อืม
ฟุตนะครับ
อืม
ความคล่องตัวของเครื่องเครื่อง Alpha Jet นี่เอง
เครื่องอัลฟาเจ็ตอืม
ซึ่งพร้อมที่จะ ตอบสนองการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วของสภาพอากาศนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเครื่องไม่สามารถที่จะตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงนั้นได้
อืม
มันก็ ก็จะไม่เกิดประโยชน์
เครื่องบินรบมาใช้ในภารกิจยับยั้งลูกเห็บ จะต้องมีการปรับเปลี่ยนหรือว่าติดอุปกรณ์เสริม เข้าไปที่เครื่องบินป่ะคะ
ครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับในการตำแหน่งในการติดตั้งนะครับ นี่นะครับตำแหน่งนี้เขาเรียกว่า tail cone นะครับ ซึ่ง
ค่ะ
ตามปกติเนี่ยก็จะ
อืมอยู่ส่วนหาง
ครับก็จะติดตั้งระบบ chaff flare นะครับซึ่งเอาไว้ลวง
ค่ะ
อาวุธข้าศึก เราก็จะเปลี่ยนจากตรงนั้นนะครับเป็น
ค่ะ พลุ
พลุ silver iodide นะครับ
ตรงนี้น้องนักบินพามาดูส่วนที่ใช้ติดพลุที่จะใช้ในการยับยั้งลูกเห็บนะคะ จะอยู่ส่วนท้ายสุดของเครื่องบินเลย ก็จะเป็นช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆที่อยู่ตรงเหมือนหางเครื่องบินนะคะ แล้วก็จะเป็นช่องว่างๆ ซึ่งน้องเขาบอกว่า จุดนี้ค่ะจะเป็นจุดที่ติดตั้งพลุที่จะใช้ในการยับยั้งลูกเห็บเข้าไป
ในการติดตั้งพลุหนึ่งครั้งสามารถบรรจุได้ หกสิบ นัดค่ะ โดยการติดตั้งจะเป็นหน้าที่ของฝ่ายสรรพวุธอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งจะเป็นผู้ที่ดูแลระบบอิเล็กทรอนิกส์และอาวุธของเครื่องบินรบเป็นผู้ติดตั้ง วิธีการก็ไม่สลับซับซ้อนค่ะ แค่นำกล่องแมกกาซีนที่บรรจุพลุใส่เข้าไปในช่อง ไขน็อตให้แน่น ก็เสร็จเรียบร้อย ระบบจะเชื่อมเข้ากับส่วนควบคุมการยิงตรงที่นั่งนักบินค่ะ
ตอนนี้นะคะได้ขึ้นมาอยู่ข้างๆห้องควบคุมของเครื่องบิน Alpha Jet นะคะ พร้อมๆกับน้องนักบินที่นั่งประจำที่ของนักบินที่จะควบคุมเครื่องนะคะ การควบคุมหรือการใช้พลุในการปฏิบัติการแต่ละครั้งนะคะ เหมือนหรือแตกต่างกับการใช้อาวุธไหมคะ
ลักษณะการใช้ก็ใช้เหมือนกันนะครับแต่ว่าสิ่งที่ปล่อยออกมามันต่างกันแค่นั้นเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
โดยตำแหน่งในการในการใช้ต่างๆก็คือจุดเดียวกันก็คือปุ่ม
อืม
ปุ่มในการปล่อยก็คือปุ่มนี้นะครับในการปล่อย
ค่ะก็คือเหมือน อ่า ควบคุมด้วย อ่า นิ้วเดียวเหมือนปืน
ใช้นิ้วครับ
ค่ะ
ตรงส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของจำนวนว่า
ค่ะ ค่ะ
เราใช้ไปกี่ลูกเหลือจำนวนเท่าไหร่นะครับในการปฏิบัติภารกิจต่อไป
ค่ะ อ๋อ จริงๆ จริงๆขั้นตอนก็ไม่สลับซับซ้อนด้วย ด้วยกลไกของเครื่องบินเขาสร้างมาเพื่อสิ่งนี้อยู่แล้วถูกไหม
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็แค่ตัดสินใจแล้วก็กดปุ่มยิง
ครับ
แค่นั้น
ในการปฏิบัติหน้าที่แต่ละครั้งจะมีนักบินสองคนนะคะ นักบินที่หนึ่งจะทำการขับเคลื่อนและยิงพลุ ซึ่งจะนั่งด้านหน้าของตัวเครื่องค่ะ ส่วนที่นั่งด้านหลังจะเป็นที่นั่งของนักบินที่สองค่ะ
เวลาขึ้นบินจริงๆนักบินที่สองเขาทำอะไรอะคะ
ก็นักสำหรับนักบินที่สองก็มีหน้าที่ในการเกี่ยวกับอ่าบอกตำแหน่งนะครับของก้อนเมฆที่เราได้รับพิกัดมาจากข้างล่างอีกทีหนึ่งครับจดและลองที่ตำแหน่งนั้นนะครับแล้วก็
ค่ะ อ่าฮะ อ่าฮะ
จำนวนสารที่ใช้ในแต่ละในแต่ละ unit ของเมฆที่เกิดขึ้นนอกจากนี้ก็มีช่วย
ค่ะ แล้วก็บันทึกการใช้
บันทึก ถ่ายรูปครับก็ถ่ายรูป
อ๋อถ่ายรูปถ่ายรูปก้อนเมฆเนี่ยเหรอ
อ่าถ่ายรูปก้อนเมฆครับ
ตอนนี้เราก็ได้รู้จักทั้งเรดาร์ฝนหลวง โปรแกรมไททัน พลุซิลเวอร์ไอโอไดด์และเครื่องบินอัลฟาเจ็ตกันไปแล้ว องค์ประกอบทั้งหมดนี้จะต้องทำงานประสานกัน โดยในแต่ละวันภารกิจจะเริ่มจากการประชุมที่ห้องนี้ค่ะ หัวใจสำคัญของการประชุมจะอยู่ที่การรายงานสภาพอากาศประจำวัน เช่นผลของการตรวจวิทยุหยั่งอากาศเพื่อให้รู้ถึงค่าพลังงานในการยกตัวของก้อนเมฆ กระแสลม ทิศทางและความเร็วลม อุณหภูมิของเมฆในแต่ละชั้นบรรยากาศ แผนที่อากาศเพื่อดูความกดอากาศ ภาพถ่ายดาวเทียมเพื่อให้เห็นกลุ่มเมฆ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อจะประเมินสถานการณ์และความเป็นไปได้ที่จะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองหรือลูกเห็บค่ะ เพราะถ้าหากประเมินแล้วว่ามีโอกาสเกิด ก็จะส่งผลต่อการเฝ้าระวังต่อไปค่ะ ช่วงหน้ากลับมาดูกันนะคะว่าเมื่อพบก้อนเมฆต้องสงสัยว่าจะเกิดลูกเห็บ เขาจะมีวิธีการทำงานอย่างไร และจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง หากอัลฟาเจ็ตจะต้องทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าเพื่อปฏิบัติการยับยั้งลูกเห็บ มาชมพร้อมกันช่วงหน้าค่ะ